คุณเคยไหม อยากพัก อยากหยุดคิดสักนาที แต่ยิ่งพยายาม สมองมันกลับคิดวนไม่ยอมหยุด ความคิดเดิมๆผุดขึ้นซ้ำๆ จนรู้สึกเหนื่อย เหมือนใจมันไม่ยอมอยู่ข้างเราเลย ความจริงคือ การพยายามหยุดคิดไม่ใช่คำตอบ เพราะความคิดไม่เคยหยุดอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำได้มีเพียงอย่างเดียวคือ เรียนรู้ที่จะรู้ทันมันเบาๆ ไม่ต้องฝืน แล้ววันนี้ผมอยากชวนคุณมารู้จักอานาปานสติ ฉบับคนฟุ้งซ่าน วิธีง่ายๆ ที่จะพาใจคุณกลับมาสงบ ทีละลมหายใจ ทำไมเราถึงฟุ้งซ่าน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมสมองของเราถึงหยุดคิดไม่ได้สักที แม้ในวันที่เราเหนื่อยจนไม่อยากคิดอะไรแล้วก็ตาม หรือแม้กระทั่งตอนที่เราพยายามจะพัก พยายามจะสงบ แต่กลับเป็นช่วงเวลาที่ความคิดพุ่งขึ้นมาแรงที่สุด ความจริงแล้ว สมองทำงานไม่หยุด ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย มันคือธรรมชาติของมนุษย์เกือบทุกคน เพียงแต่บางคนคิดบ้าง หยุดบ้าง บางคนคิดเยอะแต่ยังจัดการได้ แต่สำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่ไวต่อความรู้สึก หรือเป็นคนช่างคิด ช่างวิเคราะห์ ช่างสังเกต ใจจะยิ่งจับทุกสัญญาณที่เกิดขึ้น แล้วแปลงมันเป็นชุดความคิดชุดใหม่ได้ตลอดเวลา สมองของเราถูกออกแบบมาให้คิด เพื่อแก้ปัญหา เพื่อเอาตัวรอด เพื่อทำให้ชีวิตปลอดภัยที่สุด เพราะฉะนั้นมันจะคิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ แม้เราไม่ได้ตั้งใจจะคิดก็ตาม แต่ปัญหาจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ความคิดมันมีอยู่ เพราะความคิดเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ปัญหาจริงๆ คือ เราพยายามควบคุมมันมากเกินไป ลองนึกภาพดูนะครับ เวลาที่เรารู้สึกว่าสมองฟุ้งซ่าน จริงๆ แล้วเราไม่ได้กลัวความคิด แต่เรากลัวว่าเราจัดการมันไม่ได้ เรากลัวว่าความคิดพวกนั้นจะทำให้เรากังวล จะทำให้เราปวดใจ หรือพาเราไปไกลกว่าสิ่งที่เป็นจริง ทันทีที่เรารู้สึกแบบนั้น เราจะเริ่มสั่งตัวเองว่า พอได้แล้ว หยุดคิดได้แล้ว เลิกคิดสักที อย่าคิดเรื่องนี้อีกนะ แต่การออกคำสั่งแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้ความคิดหายไปเลย ตรงกันข้าม มันยิ่งทำให้ความคิดพุ่งแรงขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นนกลไกของสมองที่แปลกมาก แต่จริงที่สุด คือยิ่งห้าม มันยิ่งคิด ลองทำแบบนี้ดูก็ได้ ผมอยากให้คุณลองพูดในใจว่า อย่าคิดถึงช้างสีชมพูเด็ดขาด ห้ามคิดภาพ ห้ามนึกสีชมพู ห้ามนึกถึงหูใหญ่ ๆ ห้ามนึกถึงมันเลย ทันทีที่คุณสั่งแบบนี้ ภาพแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวคืออะไร ใช่ครับ ช้างสีชมพูตัวใหญ่เต็มหัวไปหมด เหตุผลก็เพราะว่า สมองไม่เข้าใจคำว่า อย่าคิด สมองเข้าใจแค่คิดเรื่องอะไร เมื่อเราพยายามห้าม มันจะตีความว่า อ๋อ นี่คือสิ่งที่ถูกให้ความสำคัญ และมันจะดันภาพนั้นเข้ามาให้ชัดกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เพราะมีความคิด แต่เพราะเราพยายามสู้กับมัน เราไม่ยอมให้ความคิดเข้ามา เราไม่ยอมรับความคิดที่เกิดขึ้น เราอยากให้มันหายไป อยากให้มันสงบ อยากให้มันนิ่ง อยากให้มันเป็นแบบที่เราต้องการ ไม่ใช่แบบที่มันเป็นจริง ๆ เราจึงยิ่งกด ยิ่งบังคับ ยิ่งต้าน และยิ่งทำให้มันส่งแรงกลับมาหาเรา มากกว่าตอนที่เราปล่อยให้มันเป็นไปเองอีก ความฟุ้งซ่านส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากความคิดเยอะ แต่เกิดจากแรงต้านความคิดเยอะ เหมือนคุณยืนอยู่กลางแม่น้ำ น้ำไหลผ่านไปตามธรรมชาติ น้ำจะไม่ทำอะไรคุณเลย ตราบใดที่คุณยืนอยู่เฉยๆ แต่ทันทีที่คุณเริ่มยกมือขึ้นไปดันน้ำ คุณจะพบว่ามันเหนื่อย มันต้าน มันทำให้เราหมดแรง ทั้งที่เราเป็นคนลงมือไปผลักมันเอง ความคิดก็เหมือนกัน มันถลายมาแล้วก็ไหลไป ถ้าเราไม่ไปจับมัน ไม่ไปเกาะมัน ไม่ไปตีความมันต่อ มันก็จะจางลงเอง แต่เรามักจะทำตรงกันข้าม คือเกาะความคิดหนึ่ง แล้วลากไปสู่ความคิดอีกหลายอันไม่รู้จบ จากคำพูดที่ได้ยินมาหนึ่งประโยค เราคิดต่ออีกสิบ จากเรื่องผิดพลาดเล็กๆ เราคิดต่อถึงความล้มเหลวใหญ่ในอนาคต จากความกลัวเล็กๆ เราคิดต่อจนกลายเป็นความเครียดระดับที่ทำให้นอนไม่หลับ ความคิดไม่ได้เป็นศัตรู สิ่งที่ทำร้ายเราคือการตีความความคิดนั้นมากเกินไป และคนที่ฟุ้งซ่านมากที่สุดในโลก คือคนที่เป็นผู้สังเกตความคิดเก่ง แต่ยังไม่รู้วิธีวางความคิดอย่างอ่อนโยน จริงๆ แล้ว สมองของเราจะไม่ฟุ้งซ่าน ถ้าเรารู้ว่า ความคิดแค่ภาพหรือเสียงที่เกิดขึ้นในหัว ไม่ได้เป็นความจริงเสมอ ไม่ได้มีพลังเหนือเรา มันเกิดขึ้นอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ดับไปเหมือนลมหายใจ เราทุกข์เพราะเราเชื่อทุกความคิด เหมือนมันคือคำสั่ง เหมือนมันคือความจริง เหมือนมันคืออนาคต เหมือนมันคือการตัดสินตัวเอง แต่เมื่อเราฝึกเห็นความคิดว่ามันก็แค่ความคิด ความทุกข์จะเบาลงทันที ความฟุ้งซ่านยังเกิดจากอีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่เคยฝึกให้ใจมีบ้านให้กลับ ในชีวิตประจำวัน ใจเราถูกดึงไปตามสิ่งรอบตัวตลอดเวลา เสียงแจ้งเตือน งานค้าง เรื่องที่ต้องคิด ความกังวลเรื่องอนาคต เรื่องราวในอดีต ทุกอย่างคอยรั้งใจเราออกจากปัจจุบันตลอดทั้งวัน ใจเลยเหมือนคนนอนค้าง ไม่มีที่เคยพักจริงๆ ไม่มีพื้นที่ว่างให้หายใจเลย พอถึงเวลาที่เราต้องการความสงบ เรากลับไม่รู้ว่าจะพาใจไปพักที่ไหน มันเลยวิ่งไปเกาะกับความคิด เพราะมันไม่มีท่าเรืออื่นให้ยึด นี่จึงทำให้ความคิดเป็นเหมือนกระแสที่แรงขึ้นเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่ามันพาเราไหลไปโดยควบคุมไม่ได้ และนี่เองคือเหตุผลว่าทำไมการฝึกอานาปานสติถึงสำคัญ เพราะมันคือท่าเรือของใจ คือบ้านของสติ คือที่พักที่ใจสามารถกลับมาอยู่ได้ทุกเมื่อ โดยไม่ต้องวิ่งไปตามความคิด ในท้ายที่สุด สาเหตุของความฟุ้งซ่านไม่ใช่เรื่องซับซ้อน มันอาจเกิดจากสิ่งเหล่านี้รวมกัน เพราะสมองถูกออกแบบมาให้คิด เพราะเราไปควบคุมความคิดมากเกินไป เพราะความคิดยิ่งห้าม ยิ่งมา เพราะเราตีความคิดมากเกินไป เพราะเราไม่มีที่ให้ใจกลับไปพัก เพราะเราเชื่อทุกความคิดที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้ตรงนี้เราจะเริ่มเข้าใจว่าการฝึกใจให้สงบไม่ใช่การลบความคิด แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แบบไม่ต้องสู้ แบบไม่ต้องวิ่งหนี แบบรู้ทัน และวางมันอย่างแผ่วเบา และเมื่อเราเข้าใจความฟุ้งซ่านจากรากแท้จริงแบบนี้ เราจะเริ่มเห็นทางออกที่แท้จริง คือการยอมให้ความคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเรียนรู้การกลับมาหาตัวเองผ่านลมหายใจ อย่างที่อานาปานสติสอน เพราะปัญหาไม่ใช่คิดเยอะ แต่คือไปสู้กับความคิดเยอะเกินไป อานาปานสติคือแค่รู้ทัน ไม่ต้องพยายามหยุด เมื่อพูดถึงคำว่าอานาปานสติ หลายคนอาจคิดว่าเป็นการนั่งหลับตาทำตัวนิ่ง ๆ หรือการบังคับให้จิตใจหยุดคิดให้ได้ แต่ความจริงแล้ว อานาปานสติไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย อานาปานสติไม่ใช่การควบคุมความคิด ไม่ใช่การไล่ความฟุ้งซ่าน และไม่ใช่การทำให้จิตสงบแบบทันทีทันใด ตรงกันข้าม อานาปานสติคือศิลปะของการสังเกตเฉยๆ อย่างอ่อนโยน ไม่ฝืน ไม่บังคับ ไม่กดทับความคิด แต่เรียนรู้ที่จะเห็นและรู้ทันความคิดที่เกิดขึ้น โดยไม่หลงตามมันไป เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนคิดเยอะ คิดซ้ำ คิดวน ฟุ้งซ่านง่าย นี่ไม่ใช่อุปสรรคเลย แต่คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการฝึกอานาปานสติ ทำไมอานาปานสติถึงช่วยได้ เหตุผลที่อานาปานสติเป็นเทคนิคที่ทรงพลังมากในการจัดการความฟุ้งซ่าน เป็นเพราะมันสอนเราสามสิ่งสำคัญที่ใจของเราขาดไปตลอดชีวิต หนึ่ง กลับมารับรู้ลมหายใจ ทำให้สมองมีบ้านให้กลับ ในแต่ละวันใจเราถูกดึงด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย ทั้งงาน ข้อความแจ้งเตือน เรื่องกังวล อดีต อนาคต ไม่มีวินาทีไหนที่สมองได้หยุดจริงๆ ลองสังเกตดูนะครับ ต่อให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ยังคิดอยู่ดี คิดเรื่องพรุ่งนี้ คิดเรื่องเมื่อวาน คิดเรื่องคนนั้นมองเราแบบไหน คิดแบบวนซ้ำ เพราะใจไม่รู้จะเกาะอะไร ใจที่ไม่มีจุดพักคือใจที่ฟุ้งซ่านเร็วที่สุด อานาปานสติจึงสร้างจุดพักให้ใจ ไม่ใช่ด้วยการบังคับให้หยุดคิด แต่ด้วยการพาใจกลับมาอยู่กับลมหายใจที่กำลังเกิดขึ้นจริงตรงหน้า ลมหายใจเป็นของจริง เป็นปัจจุบัน ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่จินตนาการ ทันทีที่เรารับรู้ลมหายใจ ไม่ว่าจะเป็นความเย็นเบาๆตอนลมเข้า ความอุ่นที่ปลายจมูกตอนลมออก หน้าอกที่พองและยุบ หรือเพียงแค่จังหวะสั้นยาว ใจเราจะมีที่ให้กลับ คือบ้านที่คอยต้อนรับเราเสมอ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฟุ้งซ่านถึงเหมาะมากกับอานาปานสติ เพราะใจที่วิ่งเร็วต้องการจุดยึดที่นิ่งและปลอดภัย ลมหายใจคือจุดนั้น ไม่ใช่เพื่อหยุดความคิด แต่เพื่อให้เราไม่จมไปกับความคิด เหมือนเชือกที่ผูกเรือไว้ไม่ให้ไหลออกจากฝั่ง สอง. สังเกตเฉยๆ ไม่ตัดสิน ไม่ต้องดี ไม่ต้องแย่ แค่เห็น เวลาคุณฟุ้งซ่าน สิ่งที่ทำให้ทุกข์ไม่ใช่ความคิด แต่คือความรู้สึกผิดที่มีความคิด เรามักจะตั้งคำพิพากษาในใจตัวเองว่าทำไมยังคิดอีก คิดแบบนี้ไม่ดี สมองฉันผิดปกติหรือเปล่า ทำไมฉันไม่สงบเหมือนคนอื่น แต่ในอานาปานสติไม่มีคำว่าคิดดีหรือคิดไม่ดี ไม่มีคำว่าต้องนิ่งหรือต้องสงบ ไม่มีการตำหนิตัวเองแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่เราทำมีเพียงอย่างเดียวคือ สังเกตอย่างเฉยๆ เหมือนดูเมฆลอยผ่านฟ้า เมฆไม่ได้ผิดอะไร มันแค่ผ่านมาแล้วมันก็จากไปเองตามธรรมชาติ ความคิดก็เช่นกัน มันเกิดขึ้นดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วดับไปเอง ถ้าเราไม่ไปจับมันไว้ การสังเกตเฉยๆแบบนี้ทำให้ใจเราผ่อนคลาย ไม่กด ไม่ผลัก ไม่ต้าน แต่ยอมรับว่ามันเป็นแบบนี้แหละ ไม่ต้องไปบังคับมันเป็นอย่างอื่น นี่คือทักษะที่ทรงพลังมาก และแค่สังเกตเฉยๆ จิตใจก็จะค่อยๆ สงบของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเลยแม้แต่น้อย สาม. รู้ว่าเรากำลังคิด แต่ไม่ต้องหนีความคิดนั้น นี่คือแก่นแท้ของอานาปานสติ และเป็นจุดที่ทำให้แตกต่างจากการพยายามหยุดคิด เพราะยิ่งเราพยายามไล่ความคิด ความคิดยิ่งวิ่งกลับมาหาเราแรงกว่าเดิม เหมือนเราวิ่งไล่เงาของตัวเอง ยิ่งไล่ยิ่งเหนื่อย แต่ก็ไม่เคยจับมันได้ อานาปานสติจึงสอนเราว่าไม่ต้องไล่ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องหนี สิ่งที่ต้องทำมีเพียงหนึ่งอย่างคือ รู้ว่ากำลังคิด ลองพูดในใจเบาๆแบบนี้ คิดแล้วนะ แค่นั้น ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องต่อความคิดนั้นให้ยาวขึ้น เพียงรู้แล้วค่อยๆกลับมาหาลมหายใจ นี่ไม่ใช่การแพ้ความคิด แต่คือการเห็นมันชัดขึ้น จนมันไม่มีอำนาจครอบงำเราอีก ความคิดยังเกิดอยู่ แต่มันจะไม่พาเราไหลไปเหมือนก่อน เพราะเรากลายเป็นผู้สังเกต ไม่ใช่ผู้ถูกลากตาม อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ ลองนึกภาพแบบนี้ ความคิดก็เหมือนคนเดินผ่านหน้าบ้าน แต่เราไม่ต้องเดินออกไปตามเขา ไม่ต้องเรียกเขา ไม่ต้องไล่เขา ไม่ต้องปิดประตูขังเขาไว้ แค่เห็นเขาเดินผ่าน แล้วปล่อยให้เขาไปตามทาง เราแค่ยืนดูเฉยๆ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง นี่คือความสงบแบบแท้จริง สงบแบบไม่ต้องบังคับ สงบเพราะใจไม่วิ่งตามไปทุกเรื่อง แล้วทำไมวิธีนี้ช่วยให้สมองได้พักจริง เพราะการพักของสมองไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการหยุดเกาะความคิด ความคิดจะยังเกิด สมองจะยังทำงาน แต่ใจจะไม่เหนื่อย เพราะเราไม่ได้แบกทุกความคิดไว้ อานาปานสติจึงเหมือนให้สมองได้วางของหนักลง ไม่ใช่ด้วยการโยนทิ้ง แต่ด้วยการวางลงข้างๆ แล้วกล่าวว่า เดี๋ยวไว้ค่อยคิดได้ ไม่ต้องคิดทั้งหมดตอนนี้ ผลลัพธ์ของการฝึกจึงแตกต่างอย่างชัดเจน ความคิดยังมีอยู่ แต่ไม่ฟุ้งซ่าน ใจยังทำงาน แต่ไม่ล้า สมองยังคิด แต่ไม่ติดค้าง อารมณ์ยังเกิด แต่ไม่รุนแรง ความกังวลยังมา แต่ไม่ลากเราไปไกลเหมือนเดิม กลางคืนหลับง่ายขึ้น ระหว่างวันใจจะนิ่งขึ้นและเคลียร์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะใจที่รู้ทันคือใจที่ไม่จม สรุปง่ายที่สุด อานาปานสติช่วยได้เพราะมันสอนให้เรามีบ้านให้ใจกลับมา ลมหายใจ มองทุกอย่างอย่างเฉยๆ ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องบังคับ รู้ทันความคิด แต่ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหยุดมัน และทั้งหมดนี้ไม่ใช่การฝืนใจให้สงบ แต่เป็นการให้ใจผ่อนคลายลงเอง เพราะความสงบที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีความคิด แต่คือการไม่ถูกความคิดพาไป และนั่นแหละครับ คือการพักของสมองอย่างแท้จริง ใจจะเริ่มจำได้เองว่า เมื่อคิดเยอะให้กลับมาหายใจ เมื่อฟุ้งซ่านให้กลับมาหายใจ เมื่อเครียดให้กลับมาหายใจ เมื่อกังวลให้กลับมาหายใจ ไม่นานใจจะเริ่มหาที่เกาะเป็นเอง โดยไม่ต้องบอก โดยไม่ต้องย้ำ มันเป็นสัญชาตญาณใหม่ที่เกิดจากการฝึก นี่คือการเปลี่ยนแปลงขั้นลึกที่สุด เพราะใจของคุณได้เรียนรู้ว่า ความสงบอยู่ใกล้กว่าที่คิด อยู่แค่ลมหายใจหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง สรุปภาพรวม การฝึกอานาปานสติฉบับคนคิดไม่หยุด ไม่ใช่การทำให้ไม่มีความคิด แต่คือการฝึกให้ใจไม่หลงไปตามความคิด ทำได้ด้วย สี่ ขั้นตอน หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก ความคิดเข้ามา แค่บอกว่าคิดแล้วนะ แล้วกลับมา ฟุ้งมาก ใช้สามคำ รู้ รับ วาง ทั้งหมดนี้ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไล่ความคิด เพียงแค่รู้ทันอย่างอ่อนโยน ใจจะค่อยๆสงบของมันเอง เหมือนผืนน้ำที่หยุดไหวเมื่อเราไม่ไปปั่นมันเพิ่ม อานาปานสติจึงไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการหยุดถูกความคิดพาไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสงบที่แท้จริง ผลลัพธ์ที่คนฟุ้งซ่านจะได้ เมื่อคุณเริ่มฝึกอานาปานสติแบบง่ายที่สุด แบบที่ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไล่ความคิด ไม่ต้องทำให้ตัวเองสงบ แต่แค่รู้ทันทีละลมหายใจ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ลึกมากในใจของคุณ เป็นการเปลี่ยนที่ไม่ต้องฝืนและเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติโดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว และนี่คือผลลัพธ์ที่คนฟุ้งซ่านส่วนใหญ่สัมผัสได้จริง เมื่อเริ่มฝึกเพียงวันละไม่กี่นาที หนึ่ง. ความคิดยังมีอยู่ แต่ไม่ครอบงำเหมือนเดิม ความเข้าใจผิดอันดับหนึ่งของการฝึกสมาธิ คือต้องให้ไม่มีความคิด ซึ่งไม่จริงเลย ความคิดยังเกิดเป็นธรรมดาที่สุด แต่ต่างกันตรงที่มันไม่มีอำนาจลากเราไปเหมือนเมื่อก่อน หากก่อนหน้านี้คุณเคยหลุดเข้าไปในวงวนของความคิด คิดแล้วต่อเรื่องอีกสิบเรื่อง จากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ จากความกังวลเล็กๆ กลายเป็นการคิดล่วงหน้าเกินความจริง หลังจากฝึกไปไม่นาน คุณจะเห็นว่าความคิดยังมาเหมือนเดิม แต่มาแล้วก็ไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ไม่ใช่พายุที่พัดคุณไปทั้งวัน มันเหมือนคุณยืนอยู่ชายฝั่ง ดูคลื่นเข้ามา แล้วก็ถอยออกไป คุณไม่ต้องลงไปว่ายน้ำสู้กับมันอีกต่อไปแล้ว สอง. ใจสงบขึ้นแบบไม่ฝืน ความสงบแบบอานาปานสติ ไม่ใช่ความสงบที่เกิดจากกดอารมณ์ หรือความสงบที่ต้องนั่งพยายามเกรงให้ตัวเองนิ่งๆ แต่เป็นความสงบที่เกิดขึ้นเอง เพราะใจเริ่มไม่ไหลไปตามทุกความคิด ความสงบแบบนี้เป็นความสงบที่เบา อุ่น และเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าควรรู้สึกอย่างไร มันคือความสงบที่เกิดจากไม่เพิ่มเชื้อให้ความฟุ้งซ่านเอง และยิ่งคุณฝึกบ่อย
ความสงบนี้จะกลายเป็นฐานใจใหม่ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่หาได้ยาก แต่เป็นสภาวะที่อยู่กับคุณไปทั้งวัน สาม. สมองได้พักโดยไม่ต้องบังคับ คนฟุ้งซ่านมักเหนื่อยง่าย เพราะสมองทำงานหนักเกินจริง โดยเฉพาะเมื่อเราพยายามคิดเพื่อควบคุมความคิดอีกที ซึ่งเป็นเหมือนการใช้ไฟดับไฟ ผลคือเหนื่อยทวีคูณ แต่อานาปานสติให้ทางออกที่ง่ายกว่านั้น คือให้สมองพักจากการคิดแบบฟุ้งกระจาย โดยไม่ต้องสั่งให้มันหยุดคิด เมื่อเราแค่รู้ลมหายใจ โฟกัสของสมองจะค่อยๆ กลับมาที่ปัจจุบัน ไม่วิ่งไปอดีต ไม่พุ่งไปอนาคต ไม่แตกแขนงเป็นสิบเรื่องเหมือนเมื่อก่อน แม้ความคิดจะยังเกิด แต่พลังงานที่ใช้ในการลากเราจะลดลงมาก นี่คือการพักสมองที่แท้จริง พักแบบไม่ฝืน ไม่บังคับ ไม่ต้องเตือนตัวเองตลอดเวลา สี่. ลดอาการ overthinking ได้ชัดเจน overthinking ไม่ได้เกิดจากคิดเยอะ แต่เกิดจากเข้าไปเชื่อทุกความคิดที่คิดขึ้นมา แต่หลังจากคุณฝึกอานาปานสติ คุณจะเริ่มเห็นความคิดแบบชัดขึ้นจริง ๆ เห็นว่าบางอย่างเป็นเพียงจินตนาการ บางอย่างเกิดเพราะความเครียดสะสม บางอย่างไม่มีหลักฐาน บางอย่างคือละครที่ใจแต่งเอง พอเราเห็นแบบนี้ ความคิดที่เคยดูหนักจะเริ่มเบาลงเอง เพราะเราไม่เข้าไปยึดมันเหมือนเดิม overthinking จะค่อยๆ กลายเป็น overseeing การมองเห็นอย่างรู้ทัน แทนที่จะคิดไปเรื่อย คุณจะเริ่มเห็นว่า อ๋อ นี่แค่ความคิดนะ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ห้า. นอนง่ายขึ้น หลายคนบอกว่าความคิดตอนกลางวันยังพอทน แต่พอถึงเวลากลางคืน สมองกลับเปิดโหมดคิดหนักทันที คิดเรื่องพรุ่งนี้ คิดเรื่องค้างคา คิดเรื่องผิดพลาด ยิ่งพยายามไล่ความคิดยิ่งตื่น ยิ่งอยากนอนเร็ว ยิ่งฟุ้ง แต่เมื่อคุณฝึกรู้ลมหายใจแบบง่ายๆ ก่อนนอนเพียง สองถึงสาม นาที ร่างกายจะเข้าสภาวะพักเร็วขึ้น หัวใจเต้นช้าลง ระบบประสาทสงบขึ้น ความคิดที่เคยพุ่งแรงจะค่อยๆ ถูกดึงกลับมาโดยธรรมชาติ คุณจะเริ่มสัมผัสว่า เฮ้ย มันเงียบขึ้นจริงๆ ไม่ใช่เพราะความคิดหายไป แต่เพราะใจไม่วิ่งตามทุกความคิดอีกต่อไปแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมอานาปานสติช่วยการนอนได้จริง หก. อารมณ์นิ่งขึ้น ระหว่างวันไม่วูบไหวง่าย การฝึกอานาปานสติคือการฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน และยิ่งเราอยู่กับปัจจุบันได้มากเท่าไหร่ เรายิ่งถูกดึงไปโดยอารมณ์น้อยลงเท่านั้น ความโกรธจะลดทอนลง ความเครียดจะไม่พุ่งเร็วเหมือนเดิม อารมณ์เศร้าจะไม่ลากเราลงลึกเท่าเมื่อก่อน ความกังวลจะมาแบบบางลง เพราะใจมีจุดยึดที่มั่นคง ลมหายใจ นี่คืออารมณ์นิ่งแบบไม่แข็ง นิ่งแบบอ่อนโยน นิ่งเพราะใจไม่หวั่นง่าย ไม่ใช่นิ่งเพราะเก็บซ่อนหรืออดทน และนี่คือความนิ่งที่ยั่งยืน เพราะมันเกิดจากความเข้าใจธรรมชาติของใจ ไม่ใช่จากการกดอารมณ์ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะอานาปานสติไม่ได้สอนให้ไล่ความคิด แต่สอนให้อยู่กับความคิดอย่างไม่ทุกข์ นี่คือหัวใจของการฝึกจริง ๆ เราฝึกเพื่อเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความคิด จากการต่อสู้มาเป็นการรับรู้ จากการหนีมาเป็นการอยู่กับมันแบบไม่เป็นไร จากการขอให้มันหายไป มาเป็นการเข้าใจมัน และเมื่อความสัมพันธ์ของเรากับความคิดเปลี่ยน ชีวิตด้านในทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไปด้วย ลมหายใจหนึ่งครั้ง กลายเป็นพื้นที่ว่าง ลมหายใจหนึ่งครั้ง กลายเป็นการพัก ลมหายใจหนึ่งครั้ง กลายเป็นการปล่อยวาง นี่แหละครับ คือผลลัพธ์จริงที่คนฟุ้งซ่านจะได้เมื่อเริ่มฝึกอานาปานสติแบบง่ายที่สุด สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ความคิดหายไป ไม่จำเป็นต้องบังคับให้สมองนิ่ง ไม่จำเป็นต้องทำให้ใจสงบในทันที เพราะความคิดไม่เคยเป็นศัตรูของเราเลย สิ่งที่เราต้องทำมีเพียงอย่างเดียว คือรู้ทันมัน รู้ว่ามันเข้ามา รู้ว่ามันกำลังพาเราไหลไป แล้วเลือกกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง เพียงหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำใหม่อีกหนึ่งครั้ง ไม่ต้องพยายามทำให้ดี ไม่ต้องพยายามให้ได้ผล แค่รู้และกลับมาทีละลมหายใจเท่านั้นเอง เพราะความสงบที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีความคิด แต่คือการที่ความคิดมาก็ได้ ไปก็ได้ โดยที่ใจเราไม่ทุกข์ไปกับมันอีกต่อไป และถ้าตอนนี้คุณกำลังคิดเยอะ กำลังฟุ้งซ่านกำลังเหนื่อยกับความคิดของตัวเอง ผมอยากให้คุณลองฝึกอานาปานสติก่อนนอนสักสามนาที ไม่ต้องทำถูก ไม่ต้องนิ่ง แค่รู้ลมหายใจเข้าออกแบบธรรมดาที่สุด คุณอาจจะประหลาดใจว่าเพียง สาม นาทีเล็กๆ นั้น ช่วยให้หัวใจเบาขึ้นได้มากแค่ไหน ถ้าคุณกำลังคิดเยอะ ลองฝึกอานาปานสติคืนนี้ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่คิดเยอะเหมือนคุณ คุณอาจช่วยให้เขาหายใจได้ง่ายขึ้น คอมเมนต์ไว้ว่า ตอนนี้สมองคุณกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ และอย่าลืมกดติดตามคิดเปลี่ยนเติบโต เพื่อรับตอนถัดไปเกี่ยวกับการฝึกใจให้สงบที่ลึกและง่ายขึ้นกว่าเดิม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ